นะ
เจ้าพี่มาหาใครแล้วไหมคะ
เนี่ยเหรอ <laughs> มือตรวจชั้นดี
อะไร
ตรวจไงทุกอย่างตรวจโทรศัพท์
ตรวจสุขภาพ อ๋อ
ก็เราอ่ะ
เชียงทองมากับใครเนี่ย
ผมฉันเหรอเพคะ
ฮะ
มากับเจ้าของอู่ซ่อมรถเพคะ
โอ้ตัวใหญ่แล้ว
อุ๊ย สมพรปาก
ไปซ่อมจะเป็นผัวเจ้าของอู่ไปแล้ว
เฮ้ยเห็นได้ไงอ่ะ
มีแบบนั้นด้วย
โธ่ ความลับแตก เฮ้ย เฮ้ยเข้าฉากก็คืออะไรอ่ะ
เจ้าพี่แล้วเจ้าพี่มากับใครเนี่ย
พี่มากับนี่จ้ะ เจ้าของวันเกิดวันที่28ใช่ไหม
อุ้ย
<laughs> มากับไอ้นี่แม่บ้านร้านโคจิจ้ะ
อ๋อ
ถึงว่าห้องน้ำไม่สะอาดเลย
เจ้าพี่ตอนนี้น่ะเรามาถึงที่นี่แล้วพ่อปู่เมงรายเท่านั้นเบคะที่จะเป็นคนช่วยสงบศึกระหว่าง
เชียงทอง
พ่อปู่อยู่ไหนอะ
เสด็จพ่อขุนเครือกับท่านลุงขุนสงครามนะเบคะ
ก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าแล้วพ่อปู่เมงรายจะอยู่ที่นี่
พ่อปู่
เข้าไปหาพ่อปู่เถอะ
หรือเปล่า
พ่อปู่
เบคะ
พ่อปู่เมงราย
พ่อปู่ได้ยินไหม
ไป
ท่านปู่
อยู่ตรงไหนเนี่ย
ท่านปู่เจ้าคะ
มาแล้วครับคุณสงครามกับคุณ
เชียงทองเข้าไปสิ
เชียงทอง
เครือ
เสด็จพ่อ
เฮ้ย
เอ้า
เอาแล้วครับ
เสด็จพ่อ
ไอ้หนู
ลุง
สยม
เป็นพ่อ
มาหาพ่อกับแม่นี่
เสด็จพ่อ
อ้าว ว่าไงไอ้คราม
เสด็จพ่อ
เป็นพ่อพี่
แล้วว่ายังไงล่ะไอ้เครื่อง
มึงยังไม่ตายอีกเหรอวะ
เฮ้ยกูตายยากเว้ย
บอกให้ลูกมึงปล่อยลูกกูอยู่นี่
ผิดแล้วมึงก็ต้องบอกให้ลูกมึงปล่อยลูกกูมา
ลูกมึงก็ปล่อยลูกกู
ลูกมึงก็ปล่อยลูกกู
ลูกมึง
ลูกมึงอะไร
อยู่ในความสงบบัดเดี๋ยวนี้พ่อปู่เมงลาย
เฮ้ย
เสด็จแล้ว
พ่อปู่มาแล้ว
ท่านพ่อ
เสด็จพ่อ
ปู่มาแล้วเชียงทอง
พบกับศิลปินที่ออกเป็นคนสุดท้ายของเรื่องนี้ครับพี่น้อง พบกับน้องนัท
เสด็จพ่อ
ฟังเสียงร้องกันได้เลยนะครับ
พ่อปู่มาแล้ว
พ่อ ไปไหนอะ
คอเดี๋ยวคอหน่อยลูกห้าลูกห้า พอ
พ่อ
ขอโทษนะคะ
อะไรอีกอะ
พอพอพอ พอ ไหนลองพูดพอดิ
พ่อ
อ่ะไอเตี้ยวขึ้น
คอดิคอดิเออ ลูกห้าใช่ไหมเบล
ลูกห้าลูกห้า
ไม่ล็อกเล็กนะคะ
พ่อ
พอ พอ แล้วอะไรของมึง มึงเป็นพ่อปู่
พ่อปู่
มึงแต่งตัวให้มันแบบดีๆหน่อยปากคนนกแป๊บนึง
เอาสิ
มึงเป็นพ่อปู่อ่ะ
ไม่ได้เป็นจะเป็นพ่อปู่นี่ต้องปากคนนก
ลิเกสอนรามไม่ส่งเอาเผากินมึงเห็นไหมน่ะบิ๊กใส่พุ่งไปเลยน่ะ
โอ้โห
แล้วลิเกต้องมีขนนกทุกคนเนี่ย
อ้าว
โอ้โหถูกถังเบ้อเร่อเลย
ต้องมี
เฮ้ยไปซื้อที่ไหนมาวะเนี่ย เออ เฮ้ยพุ่มเท่าไหร่วะเนี่ย
ฮะ
พุ่มเท่าไหร่อะ
เบาๆคนเมาหลอกขาย ไอ้คนซื้อควายโง่
กระบอกกับขนนกซื้อที่เดียวกันปะเนี่ย
นี่ที่ขายซื้อกระบอกยังมีค่ากว่าอีก ซื้อไม่พอปากมึง
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ยสวยสวย
เออ
เฮ้ย
เออ
เออเฮ้อ
สวย
ไอ้ลูกแพรไหมไทยนี่หว่า
นี่
โอ้พุ่มเบลเลอร์เลย
รู้สึกหนักหัวขึ้นมาทันทีเลยเนี่ย
สุดยอดเลย
เฮ้ยนี่ฝนตกปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันหนักจังเลย ฮะ
ฝนตกเราต้องเก็บ
เออฝนตกปะเนี่ย
ตามใจมึง
เอาอะไรเอายาก
เออ
พอ
พอ พอ
พอ
พอ พอ
พอ
พอ
พอกันทีจิบหาย โอ้โห
ขนนกนั่นน่ะของจริงด้วย โอ้ยมึงนี่
ไอ้เหี้ยนกมึงเป็นโรคปะเนี่ย
ไอ้ คนขายเขานั่งอยู่ข้างหน้านี่บ้าเนี่ย
ปูตีทีเดียวกระจายเต็มเลย
เฮ้ยอันนี้คอนเดนเซอร์เขา
เหมือนกันเลยอ่ะ
อีกทีนึงอีกที
โอ้โหจะจบไหมเนี่ยวันนี้มึงเนี่ย
เรียกคน
ร้อน
อ๋อ
พอเสียงตะโพนปะติงเทง ที่
อะไรของ
มึงที่กูก็เกือบล่วงไว้เนี่ย
พอเสียงตะโพนอะไรป้าติงเทงตุ๊กติ้งตุ๊กเทง
เออ
ตุ๊กติ้งตุ๊กเทงมึงไปฟังอย่างไหน
ทำไม อ้าวปีพาสมานผู้จันกตีไงเวลาผมลงอ่ะ
มันไม่มีหรอกเสรีเขาร้องป้าติงเทง
ตุ๊กติ้งตุ๊กเทง ปีพาสมานก็ตีอย่างเงี้ย
เออ
เวลาโหมลงอ่ะมึงเคยได้ยินไหม
เอาปากคอสั่นเฉยเลย
มึงมันลั้นน่ะ
หายนี่อยากยามั้ง ปากคอมือเมอสั่นเอาแน่
เจ็บหาย
เอาแม่เขาอยากกลับบ้านแล้วร้องลาเขาที
อ่ะร้องเลยนะ อีกทีพอแล้ว
ไม่น่าขอคีเลย เร็วๆกูจะกินเค้กแล้ว
พอพ่อขุนแม่งลายโผล่หน้า
เนี่ย
เหมือนเดิมเลย
เอื้อนด้วย ร้องสนุกพ่อหันหน้าหนีเลย
หมดเวลาพอดี
ขอบคุณครับคุณแรงแสดงครับขอบคุณนะครับ
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
เดี๋ยวร่วมเป่าเค้กกับน้องปอยด้านล่างที่บูธเลยครับ
กราบขอบคุณ สำหรับพี่น้องทุกท่านขอบคุณเจ้าภาพครับ